คุณวีระสมความคิดโพสต์มาตราหนึ่งหนึ่งเก้าหรือมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าอาญาคืออะไรคือหนึ่งในมาตราของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติไว้ว่าผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตจากกรณีดังกล่าวคุณวีระสมความคิดได้โพสต์ว่าขอเตือนตรงๆนายกแพทองธารรีบลาออกแล้วหนีไปต่างประเทศทันทีก่อนที่จะคุกคุกตุยตุยแฮชแท็กเตือนแล้วนะ
เข้ามาคุยกันเรื่องเขมรในวันนี้ไม่มีไม่มีอะไรที่จะคุยกันได้สนุกสนานเท่ากับเรื่องเขมรเนี่ย <laughs> เรื่องเขมรนี่แม่งสุดๆเลยนะ ประเทศไทยจะเสียดินแดนก็ยุคนี้หรือเปล่ายุคนายกคนนี้หรือเปล่า นะครับนะเข้ามาครับ ไม่อยากเสียดินแดนเข้ามาครับ นะครับอืมนะครับวันนี้คุยเรื่องเขมรนะ นะครับอุ้งอิงคุยกับฮุนเซนคลิปเสียงสิบเจ็ดนาที โดนล่อซื้อ เสียท่าเสียรู้อืม นะครับนะนะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ม็อบเมิบก็เริ่มแล้วครับจะลงถนนกันแล้วสิบโมงเช้าไล่แพทองธารไปอยู่เขมร นะครับอืมนะอนุทินรับลูกไม่แฮปปี้ปมคลิปเสียงนายกฮุนเซน นะครับนะตอนนี้ก็คลิปเสียงทุบนายกตลาดหุ้นไทยดำดิ่ง ดัชนีร่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด นะครับหลายคนก็สิ้นหวัง สิ้นหวังกับภาวะผู้นำของแพทองธารชินวัตรก็คือพูดง่ายจุดจบอะนะจุดจบแล้วดูดูแล้วแล้วก็ นะฮะก็ก็คงจะจบอะนะ นะครับกร จาติกวานิชแนะพรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยจี้นายกลาออกหากไม่ยอมลาออกก็ควรถอนตัวกรณีคลิปเสียงเกินเยียวยาเข้าข่าย นะครับนี่คุณกรจาติกาวนิชบอกว่าเป็นการทรยศต่อตำแหน่ง นะครับเรียกว่าทรยศต่อตำแหน่งนะคุณกรนะ นะครับ นะครับอนุทินเดดไลน์ขอคืนมหาดไทยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะปัดตอบไม่รอยื่นไม่รอยื่นรายชื่อปรับครม.นะครับอืมนะครับ ฮุนเซนเตรียมเปิดโปงนักการเมืองไทย นะครับยักยอกทรัพย์สินไว้ที่เขมรเอาละชิบหายแล้วสิ นักการเมืองไทยที่ยักยอกทรัพย์สินแล้วไปฝากไว้ที่เขมร นะครับไม่รู้ว่า นะระดับไหนยังไงนะครับนะยักยอกทรัพย์สินโกงชาติบ้านเมืองแล้วเอาไป ฝากไว้ที่เขมรครับ นะครับใครบ้างครับนี่ฮุนเซนเล่นเต็มที่ครับ นะครับเพราะนั้นก็เหลี่ยมคูเล่เหลี่ยมต่างๆนายกไทยหลานอิง นะครับหลานอิงกับลุงฮุนเซนนี้ก็ เหลี่ยมคูเป็นคนละเรื่อง นะ นะครับคนละเรื่องเลยอยากได้อะไรลุงบอกมาเดี๋ยวหลานจัดให้ นะครับอยากได้อะไร บอกมานะครับอืมนะครับเดี๋ยวจัดให้ครับ นะนะครับอืมนะฮะ เนนะครับอืมโอ้ คนออกมาด่าทออะไรกันเต็มไปหมด อืมนะครับ อืม นะครับเสี่ยหนูอยากจะไปเรียนวิชาฝ่ายค้านกับน้องไอซ์ ลาก่อนครับนายเออนะครับอืมนะเก็บของหมดแล้วครับห้องมหาดไทยทำเนียบ นะครับอนุทินบอกไม่เอาแล้วกู นะพลดอนก็จ่อลาออกจากรองประธานสภาคนที่สอง นะครับอืมอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้นะฮะ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรฟังเสียงนายก หลานอิงคุยกับลุงฮุนเซน พี่น้องคิดยังไงฮะ นะครับ ผมเองก็ นะครับในฐานะเป็นคนไทยนะ ในฐานะเป็นคนไทยนะครับอืมนะฮะ นะฮะในฐานะเป็นคนไทยก็ รู้สึกผิดหวัง นะครับผิดหวังนายกรัฐมนตรีคนไทยนะฮะคือความรู้ความสามารถไม่มี สติปัญญา อาจจะไม่เพียงพอในการบริหารประเทศแต่พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย มันเหมือนว่า นายกคนปัจจุบันเนี่ย นะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ย มีความห่วงใยผลประโยชน์ของประเทศชาติมากน้อยเพียงใด นะครับพอฟังแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วมันเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตน เรียกคุณลุง อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็บอกว่าเคารพรักคุณลุงเสมออืมนะทำตัวเป็นตัวเล็กๆเป็นหลาน นะครับแล้วก็เอาจุดบอดจุดอ่อนของตัวเองของของตัวอิงของรัฐบาลและของประเทศเนี่ย นะครับไปเล่าให้กับฮุนเซนฟัง นะครับนะเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเรื่องว่าสถานการณ์การเมืองตัวเองกำลังย่ำแย่คะแนนนิยมตกต่ำ นะครับเรื่องกัมพูชาเนี่ยคะแนนตกต่ำก็ไปเล่าให้เขาฟัง นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเรื่องสำคัญเราเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทดินแดน นำเรื่องความตกต่ำ นะ ความอ่อนแอจุดบอดต่างๆไปเล่าให้คู่ต่อสู้ฟัง นะครับ นะไม่มีใครเขาทำกัน นะครับแล้วยังมีแล้วทำอะไรก็เกรงกลัวฮุนเซนไปหมดด้วยความเคารพด้วยความเคารพไปหมด นะครับและถึงขนาดบอกว่าคุณลุง อยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวจัดการให้ขอให้บอกมานะครับอยากได้อะไรขอให้บอกมาแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าอยากจะได้ปราสาท นะปราสาททั้งสามปราสาทอยากได้ช่องบกอยากได้ดินแดนไทยเนี่ยอย่างนี้เราก็จัดให้เขาหรือเปล่า อยากได้อะไรบอกหลานอิง พี่น้องครับ นะครับพอฟังแล้วเนี่ยเรา ไม่รู้จะพูดยังไง นะอยากได้อะไรให้บอกมา ถ้าเขาอยากได้ดินแดนเรานะ อยากได้ปราสาทนะดักอยากได้ช่องบก นะครับท่านนายกก็จะยกให้เขาหรือเปล่า เพราะว่าท่านนายกพูดเองนะครับอยากได้อะไรให้บอก บอกกันส่วนตัวเลย บอกกันสองคนไม่มีใครรู้หรอก นะคราวที่แล้วหลุดไปสื่อเซอร์ไปเอาไปเผยแพร่ มีอะไรลุงบอกหลานเลย นะครับอยากได้อะไร เดี๋ยวมันเกิดอยากได้อยากได้ปราสาท สามปราสาท นะอยากได้ที่ดินพิพาท นะครับอยากได้ทุกอย่างแล้วท่านนายกจะยกให้หมดเลยเหรอครับ นะท่านอย่าลืมว่าท่านเป็นนายกของประเทศไทยท่านบอกกับฮุนเซนว่านะเอาเรื่องจุดอ่อนของท่านบอกเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ยตกต่ำที่สุดเลย นะครับตกต่ำย่ำแย่ที่สุด นะครับ นะคนไทยจะไล่ไปเป็นนายกเขมรแล้ว เรื่องแบบนี้ไปเล่าให้เขาฟังได้ไงมันเป็นเรื่องของความอ่อนแออ่อนด้อย ไร้เดียงสาไร้ประสบการณ์ นะบางคนอาจจะใช้ถึงคำว่าสิ้นคิดหรือเปล่า จุดบอดจุดด้อยของเราไปเล่าให้เขาฟังทำไมบอกเขาหมดเลย เนี่ยมีปัญหากับแม่ทัพภาคสองเนี่ย แม่ทัพภาคสองอย่าไปฟังอะไรเขาเยอะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราอู้ เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเขาไม่ใช่พวกเรา แสดงว่าเราก็คือหมายถึงใครครับ ฮุนเซนครับ <coughs> ฮุนเซนกับ แพทองธารชินวัตรคือพวกเดียวกันและแม่ทัพภาคสองเป็นเป็นใครอ่ะ เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขมรกับ ฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรเป็นพวกเดียวกันหรือครับ แล้วก็แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเอา อะไรกันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยเอ่อบอกว่าแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็นนายกเขมรนี่สงสัยน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ผมฟังคลิปแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกโอ้โหลูก ฮุนเซนเป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น เป็นไงฮะ โดนล่อซื้อโดนดักฟังโทรโดนอัดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปปล่อยคลิปประจานไปทั่วโลก ฮุนเซนยังบอกว่า นะครับคลิปเนี่ยนะปล่อยให้กับคนอีกแปดสิบคนเขารู้กันหมดแล้วทั่วโลก นี่แค่คลิปสั้นนะเดี๋ยวมาอีกสิบเจ็ดนาทีเสร็จปล่อยคลิปหมดครับ นะครับ นะแรกๆก็คนในรัฐบาลบอก เอ ไอ ก็พยายามจะมาแบบ นะแถกันไปน้ำขุ่นๆแต่ตอนหลังก็นายกออกว่าอ๋อเสียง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 หนูเอง เสียงคุณหนูอิงเองจบครับ แล้วผมฟังวันนี้นะครับนายกออกมาแถลงอ่าแถลงบางคนก็บอกแถ บอกว่าอะไรครับ นะครับการคุยกันส่วนตัวระหว่าง นะครับแพทองธารกับฮุนเซนนั้น การเรียกคุณลุงเป็นเรื่องปกติ นะครับอยู่ในในคณะรัฐมนตรีก็เรียกคุณอาคุณพี่คุณลุงคนน้าคนอาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่สถานสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยจะเสียดินแดน เขมรจะพาเราไปศาลโลก นะครับแบนสินค้าเรา ปิดด่าน ด่าทอใส่ร้ายประเทศชาติเยอะแยะมากมาย เราไปคุยในลักษณะที่ต่ำเตี้ย เลี่ยดิน เรียกเขาเป็นคนลุงให้ความเคารพอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ แล้ววันนี้ท่านนายกยังออกมาแถอีกบอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่ทัพภาคสองคุยกันแล้วไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเราไปด่าไปด่าแม่ทัพของเราว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกับเรามันฝ่ายตรงข้าม นะและแม่ทัพภาคสองเขามีหน้าที่อะไรครับเขามีหน้าที่ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับการที่เขาให้สัมภาษณ์และฮุนเซนโกรธแบบที่แพทองธารบอกฮุนเซนไม่ชอบเลยแม่ทัพภาคสองบอกว่าแผ่นดินกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับถ้าจะเอาต้องดวลกันเขาบอกโอ้โหฮุนเซนไม่ชอบ นะครับนะ อิงก็เลยเอาใจฮุนเซนบอกโอ้อย่าไปสนเลยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา อยากได้อะไรบอกมาอยากเปิดด่านจัดให้อยากทำอะไรบอกมาจัดให้ไม่มีใครรู้หรอกสองคนนี่แหละ นะครับหลายๆคนก็กลัวว่าจะไปยกดินแดนไทยให้กับเขมรหรือเปล่า โอ้โหพอมันมีเสียงคลิปออกมานี่ก็ภาวะผู้นำนี่จบเลย มันไม่ไม่สมควรจะเป็นผู้นำประเทศ และยังบอกว่ามันเป็นการคุยกันส่วนตัว private นะเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองนี่ผมอยากจะกราบเรียนนะ ผมเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองหรือที่เขาเรียกว่า Technique of Negotiation นี่วันเสาร์นี่ก็บรรยายนะที่ลาดกระบัง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะผมจะเล่าให้ฟังนะ หลักของการเจรจาต่อรองเนี่ย นะคู่เจรจาจะต้องไม่ทำให้ตัวเองกระจอกหรือต่ำต้อย นะทำตัวกระจอกอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ำต้อยจากคู่เจรจายิ่งโอ้โหสงครามเนี่ยคุณไปดูอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยไม่มีใครยอมใครอ่ะคุณถล่มมาผมก็ถล่มคุณ คือมันต้องมีลักษณะแบบเขาเรียกอะไรในลักษณะเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบโอ้โหด้วยความเคารพด้วยความห่วงใยสุขภาพเป็นยังไงโอ้โหเราไม่ต้องไปสงสารสนใจสุขภาพหรอกสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติและต้องวางตัว นะครับ ให้เหมาะสมกับเป็นคู่เจรจา นะครับอย่าไปทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเกรงใจนะขอโทษขอบคุณ นะครับ เราไม่อยากมีสงครามเราไม่อยากรบเลยอะไรต่างอะไรของคุณ หลักของการเจรจาต่อรอง negotiation เนี่ยที่ผมเป็นผู้บรรยายสอนเนี่ยคือว่าต้องทำตัวให้มันลักษณะเท่าเทียมกันหรือไม่เราเหนือกว่าไม่ใช่ทำตัวกระจอก นะข้อสองที่สำคัญนะครับหลักของการเจรจานะไม่เอาจุดบอดจุดอ่อนจุดด้อยของเรา นะหรือความปัญญาอ่อนหรืออะไรต่างๆของเราเนี่ยไปเล่าให้คู่เจรจาฟัง นะครับพี่น้องครับ นะเรามีปัญหาอะไรเราอ่อนด้อย เราไม่ต้องไปเล่าเขาฟังเรามีปัญหากับแม่ทัพภาคสองนะเราไม่ต้องไปนินทาแม่ทัพภาคสองหรือไปใส่ร้าย แม่ทัพภาคสองซึ่งเป็นทหารของเราเป็นแม่ทัพ นะครับอยู่ที่ชายแดนบอกเอ้ยนี่มันฝ่ายตรงข้ามกับเราลุงไม่ต้องไปสนใจหรอก นะเออเขาไม่ใช่พวกเราเขาฝ่ายตรงข้ามกับเราโอ้โหไปพูดอย่างนั้นตายนะครับเขมรแม่งฮาเลย นายกสั่งแม่ทัพไม่ได้แม่ทัพ กับนายกของไทยเป็นคนละคนละพวกกัน ขวัญกำลังใจของคนทำงานคือแม่ทัพภาคสองนี่ก็แย่เลย นะครับทั้งๆที่เขาเป็นแม่ทัพเขามีหน้าที่จะรบแต่เราบอกว่าแม่ทัพไม่ใช่พวกเดียวกับเราเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเราคือชินวัตรกับฮุนเซนเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า นะครับนะ เพราะฉะนั้นอะไรปัญหาจุดบอดปัญหาภายในเราอย่าไปเล่าให้เขาฟังเขาก็รู้หมดเลยเรามีปัญหาเลย ไปเล่าแม้กระทั่งโอ้ตอนนี้คะแนนนิยมของแพทองธารแย่แล้วนะโอ้โหตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ยพอมีเรื่องกับฮุนเซนมาเนี่ยนะเรื่องดินแดนเนี่ยโอ้โหตกต่ำเลยไปเล่าให้เขาฟังทำไมมันก็ยิ่งบีบใหญ่เลย พี่น้องครับ ฮุนเซนมันก็บีบใหญ่เลยตายเลยเราไปบอกเขาบอกโอ้โหตอนนี้เรากำลังแย่เลยมีปัญหาเนี่ยกับฮุนเซนเรื่องปิดด่านเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพาไปศาลโลกเนี่ยตอนนี้เราแย่เลยโอ้โหมันทำแบบนี้ผมว่า นะครับ ผมว่ามันไม่รู้ยังไงนะ นะเป็นการหลายหลายคนก็ใช้คำว่าทรยศต่อตำแหน่งหรือเปล่า นะเราไม่อยากจะพูดอะไรให้มัน มากมากกว่านั้น นะครับ นะนี่นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบอกว่าอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ นะคุยกันสองคนไม่มีใครรู้หรอกอ้าวเฮ้ยคุยกันสองคนคุณเซนอยากได้อะไรเนี่ย นะเอ่อแพทองธารให้หมดเลยเหรอนะครับไม่มีใครนะครับหลักการเจรจาต่อรองเขาไม่มาพูดหรอกครับอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวคุยกันสองคนเลยไม่มีใครรู้หรอก ข่าวไม่รั่วอะไรกันวะ หลักการเจรจาต่อรองเนี่ยประเทศกำลังจะมีสงครามกำลังมีปัญหาดินแดนนะครับทหงทหารเคลื่อนพลเนี่ย บอกมาเลยอยากได้อะไรอยากเปิดด่านไหนอยากทำอะไรบอกไปเลยครับเราให้หมดมันไม่ใช่หลักการเจรจานะครับไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าหลักที่จะยอมเข้าไปเป็นเมืองขึ้นหรือเปล่ายอมหมดอยากได้อะไรกูยอมนะขอให้อย่ามีการลบราค่าฟันพอนะเหมือนกับเราเป็นไงกลัวขี้ขาดตาขาวนะครับนะไม่รักษาประโยชน์ของแผ่นดินของประเทศชาติหรือเปล่า นะครับนี่คือความ อดสูนะครับเนี่ยเราดูคอมเมนต์เนี่ยเราโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลย นะอืมเนี่ยแนวหน้ายังบอกเลยฝั่งเดียวกันก็คือแพทองธารกับฮุนเซนฝั่งตรงข้าม แม่ทัพภาคสองเนี่ยแนวหน้าเขาทำเนี่ยโอ้ทำได้เห็นภาพเลย ฟาร์มอยู่แม่ทัพภาคสองอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเราเพราะฝ่ายเราก็มีชินวัตรกับฮุนเซน โอ้โหมันยังไงเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยไอความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยลุงหลานเนี่ยมันไม่น่าเอามาใช้ในทางที่ประเทศชาติเราจะเสียดินแดนหรือเปล่า นะบางคนพูดไปถึงขนาดนี้ นะเอ่อถูกตั้งคำถามว่า จะทรยศต่อประเทศชาติหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ยแล้วตอนนี้คนก็เริ่มขับไล่แล้วไม่มีใครเอาแล้ว นะ หนักเลยเนี่ย อืม แล้วก็หลายๆคนก็บอกให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว นะครับหนักครับตอนนี้ครับ มันไม่เหมือนกับผู้นำประเทศ นะไร้ซึ่งสติปัญญาไร้เดียงสา นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าความรักประเทศชาติมันอะไรแค่ไหนเราไม่รู้นะ ถ้าแบบนี้มัน มันเสียวนะ เสียวเสียว เสียวจะเสียดินแดนอ่ะ อืม นะ ปิยบุตรก็บอกว่าให้ยุบสภาหรือลาออก นะครับคือมันมันไม่เหมาะสมจะเป็นนายกแล้ว มันน่าจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ก็ยุบสภาคือมันคือหมดสภาพความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่มี ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหายาเสพติดก็ไม่มีการแก้ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวไม่มีไม่มีความรู้ความสามารถอะไร นะนะครับดีแต่หาเสียงแล้วก็พูดอะไรเลอะเทอะไปเรื่อยแล้วก็ดู iPad แล้วก็ความอ่อนด้อย นะ ภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยวันนี้โอ้โหผมว่าหนักนะอืมหนัก เนี่ยทุกๆคนเนี่ยอืม นะครับแม้กระทั่งแพรรี่ยังบอกเลยครับถ้าท่านลำบากใจในการบริหารประเทศเพราะท่านดันมีศักดิ์เป็นหลานสาวของพวกหอกข้างแคร่ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้มีความให้เกียรติและเกรงใจท่านเท่าไหร่ท่านก็ควรยุบสภาแล้วให้คนอื่นมาจัดการเถอะค่ะ อ่านี่แพรรี่บอกนะ นะครับอืม มันดูแล้วมันคือถ้าไม่ไหวก็ออกไปดีกว่า หมดสภาพอ่ะ ความรู้ความสามารถก็ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ความรักชาติไม่รู้มีไหมการทำอะไรที่เห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติมีไหมหรือว่าเห็นแก่ลุงฮุนเซนอย่างเดียว นะครับอืมตอนนี้ใครๆก็เรียกร้องรัฐประหารกันเนี่ย นะเข้าทางรัฐประหารนะผมดูแล้ว นะครับอืม นะครับเนี่ยคำพูดเนี่ย เนี่ยไปพูดกับลุงฮุนเซนบอกตอนนี้คือรัฐบาลสั่นคลอนที่สุดแล้วค่ะลุงฮุนเซน ตั้งแต่อิงเป็นนายกก็คือเรื่องกัมพูชานี่แหละโอ้โหดันไปบอกปมด้อยเขาฟัง ต่อไปก็ทะเลาะกับผัวก็ไปเล่าเขาฟัง นะทะเลาะกับลูกก็คงจะไปเล่าเขาฟังได้ไหม นะครับผมดูแล้วมันไม่รู้จักกาลเทศะอะไรเลย นะครับนะกาลเทศะ นะอะไรต่างๆผมว่ามันไม่ไหวมันจบแล้วมั้ง แล้วเวลาคุยกับเขมรเนี่ยโอ้โหปากหวานยอมอยากได้อะไรให้เวลาคุยกับนักข่าวไปไง เนี่ยเวลาคุยกับนักข่าวเนี่ย แวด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 เวลาคุยกับลุงฮุนเซนเนี่ย นะเออคุณลุง นะเห็นใจหลานเธออืมช่วยหลานหน่อยนะอืม นะครับนะวิโรจน์รองหัวหน้าพรรคประชาชนสสวิโรจน์บอกว่าเป็นนายกแต่ไปถูกเขาล่อซื้อ เดินลงหลุมพรางที่เขาขุดไว้นี่ประเทศไทยไม่ใช่ทรัพย์สินของท่านลองมาเป็นประชาชนท่านจะได้ท่านจะไว้วางใจนายกแบบนี้ให้มาเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของประเทศอยู่ไหม ใครจะให้มาเป็นผู้แทนครับ นะครับอืม นะครับมันมัน เราไม่คิดเลยนะครับว่านายกตระกูลชินวัตรจะกลายเป็น นะครับเป็นนายกของเขมรไปแล้ว นะครับเอาใจนะครับยังบอกเลยครับว่าฮุนเซนกับแพทองธารเราพวกเดียวกัน นะครับพูดได้ไงนะฮะนะครับนี่แหละครับ เออนะครับนี่ครับนะคุณกรณ์จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีคลัง บอกพรรคร่วมรัฐบาลยื่นเงื่อนไขให้นายกลาออกถ้าไม่ยอมลาออกควรถอนตัวกรณีคลิปเสียงผมว่าเกินเยียวยาทรยศต่อตำแหน่งต่อแผ่นดินโอ้โหนี่เขาพูดนะ คุณกรณ์บอกว่าเป็นการทรยศต่อตำแหน่งทรยศต่อแผ่นดิน แค่พูดออกมาก็ผิดแล้วนะครับอยากได้อะไรให้บอกมา อืม นะครับ ผมว่ามันมันไม่ไหวนะตรงนี้ต้อง save ประเทศไทย นะ save แม่ทัพภาคสอง อืม ผมดูแล้วมันมันหนักหนานะ นะถ้าฟื้นฟูความเชื่อมั่นไม่ได้ความไว้วางใจความศรัทธาไม่ได้ ผมว่าออกดีกว่านะ ลองคุยกับพ่อดิพ่อทักษิณ ออกดีกว่าบอกไม่ไหวแล้วผมว่าอาการหนักครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับหนักมาก นะครับอืม นะบางคนบอกนายกไทย แต่ก้มหัวให้กับเขมร กลัวไปทุกอย่าง อยากได้อะไรบอกมาอยากได้อะไรบอกอยากเปิดด่านไหนเอาเวลาไหนจัดให้หมด อืม บางคนบอกหมดเวลาแล้วครับนายก นะครับบางคนบอกเชิญนายกไปอยู่เขมรดีไหม นะครับอืมนะเนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะเลือกพรรคเพื่อไทยไหมล่ะลองคิดดูอะนะถ้าผมเป็นอนุทินนะผมไม่เอาเลยผมถอนตัวไปเลยไม่ต้องมากักเกิกอะไรมทหนึ่งไม่ต้องเอาแล้ว ลาออกครับ ปล่อยครับจบครับงานนี้จมน้ำเลย จบสิ้นนาทีไอ้ พรรคชินวัตรเนี่ย ไม่อยากจะเรียกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคชินวัตร จะจบพิธีศูนย์พันเอาตระกูลอื่นๆเข้ามาเป็นนายกบ้างเอาที่มีความรู้ความสามารถ นะมีประสบการณ์รู้จักกาลเทศะ นะพูดไปหัวเราะไปไม่ต้องแล้ว นะเอาคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่ถือแต่ iPad มีปัญหาก็ปรึกษาพ่อ ผมว่าพอแล้ว นะผมว่าพรรคเพื่อไทยนี่จบแล้ว นะครับจบอืมจบจริงๆนะ เออจบ นะครับก็ดูนะว่านายกคนต่อไปจะเป็นใครยังไงนะ นะอืมถ้าท่านฮุนเซนอยากได้อะไรก็ให้บอก จะได้คุยกันได้ตกลงกันได้อยากได้อะไรก็ให้บอกบอกแพทองธาร นะบางทีท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ออกมาคืออิงตอนนี้ก็คือรัฐบาลสั่นคลอนที่สุดตั้งแต่อิงเป็นนายกเรื่องกัมพูชานี่แหละซึ่งอิงไม่ออกมาตอบโต้เพราะอิงที่ไม่ตอบโต้ไม่กล้าตอบโต้เพราะรักและเคารพคุณลุง เพราะฉะนั้นท่านจะเอาอะไร ก็ให้บอกอิงได้เลย ยกหูบอกก็ได้ครับแค่ยกหูครับอยากได้อะไร นะครับ อืม แค่ยกหูนะครับโอ้โหนี่เราจะไว้ใจกันได้ไหมเนี่ยอยากได้อะไรยกหูมาเลย จัดให้หมดครับ นะฮะ พรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวนะ อืม เราจะไว้วางใจได้ไหมเนี่ยมันโอ้โหประเทศเรามันเจอคนแบบนี้มาเป็น นายกอ่ะอืม ผมว่าคะแนนนิยมนี่ตกต่ำจบนะ อืม ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย เออนะครับ หนักเลยนะวิกฤตรัฐบาลอิงศึกในศึกนอก ในประเทศความเชื่อมั่นในตัวนายกก็ลดน้อยลงความรู้ความสามารถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะเรื่องความรู้ความสามารถนี่แทบจะไม่มีเลยนายกคนนี้นะ นะครับการปรับคณะรัฐมนตรีสถานการณ์พรรคร่วมภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติคดีทักษิณโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ ป่วยจริงป่วยทิพย์นี่ภายในประเทศนะทุกสิ่งทุกอย่างแย่หมดเศรษฐกิจแย่อะไรแย่หมดนอกประเทศชายแดนกัมพูชา นะครับก็แก้ปัญหาไม่ได้จะยอมเขาอย่างเดียวอยากได้อะไรให้บอก กำแพงภาษีสหรัฐก็ยังไม่มีใครมาเจรจาอเมริกาแม่งก็ไม่ได้เห็นหัวเราเลยสงครามอิหร่านอิสราเอลราคาน้ำมันพุ่ง เพราะฉะนั้น ทั้งศึกในศึกนอกตายลูกเดียว อำนาจในการควบคุมพรรคร่วมก็ไม่มีไม่มีใครเชื่ออนุทินก็ไม่เชื่อ นะครับสถานการณ์เลวร้ายหมด นะครับผมดูแล้วท่าทางจะไม่รอด นะครับดูแล้วท่าทางจะไม่รอดนะ อืม นะครับ เนี่ยมีคำพูดในคลิปเนี่ยไม่อยากให้ uncle ก็คือฮุนเซนไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราฝั่งตรงข้ามกับเราก็คือฝั่งตรงข้ามกับแพทองธารและฮุนเซน ก็คือฮุนเซนกับแพทองธารคือฝั่งเดียวกันส่วนแม่ทัพภาคสองคือฝั่งตรงข้ามจุกรูนี่นะครับ นี่เขาแกะมาเลยนะฮะเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่า พอไปฟังอพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองอย่างนี้ค่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังอย่างนั้นเสร็จ ก็ไม่อยากให้ให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเห็นไงนี่เขาแกะคำพูดมาเลยนะ บอกแม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามกับ ฮุนเซนและฝั่งตรงข้ามกับหนูโอ้โห เออนะครับแล้ววันนี้ก็มาแถลงหรือแถ ไม่ใช่พวกเรานะคะเรากับกัมพูชา ประเทศไทยกับกัมพูชาเราเป็นฝั่งตรงกันข้ามอยู่แล้วโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพลิกลิ้น พลิกลิ้นก็เหมือนตอนหาเสียงไปไงไม่จับมือลุงป้อมปิดสวิตช์สามปอตอนนี้ปิดไหมไม่ปิดเลย นะครับ นะคนเรามันจะพลิกลิ้นพลิกอะไรได้สักกี่วันนะ นะมันจะพูดอะไรกลับไปกลับมาตลอดเวลาสมัยหาเสียงก็ไม่จับมือกับลุงป้อมไม่จับมือกับลุงตู่ปิดสวิตช์สวไม่เอ่อไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคประยุทธ์พรรคเอ่อลุงป้อมสุดท้ายไปไงเป็นพวกเดียวกันสวก็พวกเดียวกัน นะถีบหัวเรือส่งเอาพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน นะครับทั้งๆที่มีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู อยู่แล้วนะแต่บอกว่ารอไม่ได้อะไรทำนองนั้น อืม นะครับ นะวันนี้ก็บอกว่าไม่ใช่พวกเรานะคะเรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเราเป็นฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพ ทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพก่อนถูกไหมคะ คือละคือเขาเล่า สุมกันมาว่าท่านโกรธมากที่เห็นคลิปแม่ทัพภาคสองที่บอกว่า เอ่อแม่ทัพภาคสองนี่บอกว่าแผ่นดินกูกูอยู่มานานถ้าจะมาเอาแผ่นดินกูไปก็ต้องรวนกัน เวลาคนเรามันทะเลาะกันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละแม่ทัพภาคสองก็ปล่อยเขาพูดเท่ๆไปเถอะ อ่าเนี่ยครับไปนินทาเขา นินทาแม่ทัพภาคสองก็ปล่อยเขาพูดเท่ๆไป คือแค่พยายามทำให้ทุกอย่างเย็นลง นะครับ เห็นนะเนี่ยคำพูดบางอันเนี่ยเร็วไปนะไปบอกแม่ทัพเนี่ย เป็นฝั่งตรงข้าม นะกับรัฐบาลไทยเป็นฝั่งตรงข้ามกับฮุนเซน นะครับแล้วก็บอกว่าแม่ทัพนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วพูดเท่ๆไป เนี่ยดูเนี่ยทั้งๆที่เขาทำงานทำการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
Music.